เอ๊ะสบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ ฉันฉันจะสงสัยแล้วนะ ว่าฉันจ้างแกมาทำงาน หรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่ แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ย แกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้แห้งทำหรือยัง
ยังยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ย
ครับ
ฉันเปิดร้านหมูกระทะ ไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ย พอถึงสิ้นเดือนเนี่ย จะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ขอขอโทษครับเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเลยครับ
นึกว่าพี่
เดี๋ยวผมจะทำครับ
อ๋อฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะ
ครับ
ถ้าแกทำผิดอีกเนี่ย ฉันไล่แกออกแน่ เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำ
ทำเลย
ครับ
ฉันเตือนแกแล้วนะ
ครั้งที่หนึ่ง
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำเร็วๆเข้าเฮ้ย
ครับ
ไอไอไอบอนอหายไปไหน
โบใจเย็นก่อนโบ โบโบใจเย็นก่อน
ขอไม่ต้องออกไปเลยนะพี่คะมันจะรบกวนแขกชั้นอื่นนะคะ
พี่เส พี่ พี่เส
พี่ปอนช่วยเราด้วย
พี่เสอย่าไปทำน้องเขา
บ้า นี่ลุงคุยกันไม่รู้เรื่องเหรอ
เดี๋ยวโบโบพี่เสพี่ทำน้องเขาพี่เส
ทำเพื่อนฉันเสียใจนะ
พี่เสใจเย็นก่อนพี่
เรียก
พี่เสใจเย็นก่อนพี่
คือขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะ
ใจเย็นพี่จะไปทำน้องเขาเดี๋ยวสองคนใจเย็นก่อน เดี๋ยวก่อนพี่อย่าลงไม้ลงมือกันเลยใจเย็นก่อนนะอย่าลงไม้ลงมือกันเลย
Honda Wave Wave ไป
ไอ้น้องนี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
แหวนดอกไม้
พักก่อนพักเอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังหนุ่มก่อนฟังหนุ่มก่อน
ก็อย่าไปเชื่อมันนะ
ไอเนี่ยมันโกหก
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะหนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้ว นะก้อยนะ
เสียใจด้วยอ่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมา แกทำผิดมาเรื่องอะไร ฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ย ครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะไปอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เมื่อไม่มีค่านายก็พยายามสมผลอยู่นี่เอง
มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมีย ฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไป ออกไป ออกไปเลยไป
ไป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 ก็ได้
ไป
ไปก็ได้อืมตลอดเวลาน้ำซดเหล้าแก้วอิหยังก็บ่เฮ็ดอิหยังนับตั้งไอ้นี่มันโกหกเชื่อ ไป